จากเร็วเกินไป อดีตดาวดังคนนี้เสียชีวิตเพราะสูบบุหรี่จัด
ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่ง ดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ
นี่คือเพลงยิ้มแป้น เพลงที่พจน์พนาวันแต่งเองร้องเอง แล้วกลายเป็นเพลงสร้างชื่อแจ้งเกิดดังระเบิดระเบ้อทะลุวงการ พจน์พนาวันมีชื่อจริงว่าสุพจน์โกมลเศรษฐ์เกิดเมื่อวันที่ สาม มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่บ้านพักกรมสรรพสามิตราชวัตรเขตดุสิตกรุงเทพเนื่องจากคุณพ่อทำงานอยู่ที่กรมสรรพสามิตคุณพ่อชื่อเลิศคุณแม่ชื่อแจ๋วโกมลเศรษฐ์มีพี่น้องทั้งหมดสามคนเป็นชายสองหญิงหนึ่งโดยเขาเป็นคนสุดท้องจบการศึกษาชั้นประถมปีที่สี่ที่โรงเรียนศิริศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่โรงเรียนนันทศึกษาก่อนจะเข้าสู่วงการเพลงเคยทำงานอยู่ที่กรมสรรพสามิตแล้วย้ายไปทำที่โรงยาฝิ่นทำอยู่นานหลายปีเหมือนกันเมื่อโรงยาฝิ่นถูกยุบก็ย้ายไปอยู่ที่โรงงานสุราอยุธยาในช่วงเวลาที่เขาทำงานอยู่เงินเดือนพอใช้บ้างไม่พอใช้บ้างจึงคิดหาลำไพ่พิเศษด้วยการสมัครร้องเพลงประกวดตามงานวัดซึ่งขณะนั้นการร้องเพลงประกวดตามงานวัดต่างๆกำลังเป็นที่นิยมเรียกว่าเวทีงานวัดเป็นที่ล่ารางวัลสำหรับนักร้องสมัครเล่นและยังเป็นบันไดสำหรับไต่เต้าไปสู่การเป็นนักร้องอาชีพอีกด้วยสุพจน์ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นนักล่ารางวัลประกวดไปเรื่อยทุกวัดที่มีการประกวดร้องเพลงและชนะเลิศเกือบทุกวัดเช่นกันแนวเพลงที่เขาโปรดที่สุดก็คือแนวของคำรณสัมบุญนานนท์และจากการร้องเพลงประกวดที่งานวัดนี่เองทำให้เขาได้พบกับบุคคลสำคัญผู้หนึ่งซึ่งทำให้ชีวิตของเขาพลิกผันนั่นก็คือคุณสุมิตรน้อยเศรษฐ์วันหนึ่งเขาไปขึ้นเวทีประกวดร้องเพลงที่วัดใหม่พิเรนซึ่งวันนั้นเขาใช้เพลงน้ำตาชาวนาของคำรณสัมบุญนานนท์ขึ้นประกวดหนึ่งในคณะกรรมการที่ร่วมตัดสินในวันนั้นก็คือคุณสุมิตรน้อยเศรษฐ์ซึ่งประทับใจในน้ำเสียงของเขาหลังจากเสร็จสิ้นการประกวดคุณสุมิตรน้อยเศรษฐ์ได้เรียกสุพจน์มาคุยด้วยบอกว่าจะสนับสนุนให้เป็นนักร้องทำให้สุพจน์ตื่นเต้นและดีใจเป็นที่สุดที่จะได้เป็นนักร้องและก็ปรากฏว่าคุณสุมิตรได้สนับสนุนเขาจริงๆไม่ได้เป็นการให้ความหวังอย่างเลื่อนลอยโดยได้แนะนำให้รู้จักกับครูเพลงสองท่านคือครูพีระตรีบุภาและครูชาญชัยบัวบางสอนเพื่อช่วยกันสนับสนุนหลังจากนั้นครูเพลงทั้งสามก็พาไปฝากเป็นนักร้องประจำวงดนตรีฉลามขาวของทหารเรือซึ่งทำการแสดงเป็นประจำอยู่ที่สทรท่าช้างทำให้สุพจน์มีโอกาสได้ร้องเพลงหน้าเวทีอย่างต่อเนื่องและยามที่มีเวลาว่างเขาก็จะหมั่นฝึกปรือแต่งเพลงอย่างจริงจังโดยมีคุณสุมิตรน้อยเศรษฐ์คอยให้คำแนะนำชี้แนะหลังจากออกจากวงฉลามขาวก็ไปอยู่กับละครคณะวัฒนารมณ์ที่นี่เองเขาได้ร้องเพลงบันทึกเสียงเป็นครั้งแรกในชีวิตคือเพลงที่มีชื่อว่าแผ่นดินไม่สิ้นคนดีเป็นเพลงที่เขาแต่งไว้ตั้งแต่สมัยอยู่กับวงฉลามขาวโดยคุณเอกชัยงามเอกพระเอกละครคณะวัฒนารมณ์เป็นผู้ออกทุนให้แต่เพลงนี้ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เนื่องจากเขาร้องเพลงในแนวของคำรณ ซึ่งขณะนั้นคำรณกำลังมีชื่อเสียง จึงทำให้เพลงของเขาไม่ได้รับความสนใจจากแฟนเพลงทั่วไปนัก ออกจากละครคณะวัฒนารมณ์เขาก็ไปอยู่กับวงเทียนชัยสมยาประเสริฐ ที่นี่เขาได้แต่งเพลงให้กับนักร้องในวงร้องหลายเพลงเหมือนกัน ส่วนเขาเองก็ได้บันทึกเพลงเพิ่มอีกหนึ่งเพลง อยู่กับวงเทียนชัยสมยาประเสริฐได้ระยะหนึ่งก็เริ่มเบื่อกับการเดินสาย สุพจน์เปิดเผยเหตุผลว่าชีวิตไม่มีความเป็นอิสระ จึงขอลาออกไปพักผ่อนอยู่กับบ้าน สอง ปี อยู่บ้านกับแม่เฉยๆไม่ได้ร้องเพลงอีก จนชัยชนะบุญโชติชักนำให้ไปอยู่วงพยงมุกดา ซึ่งขณะนั้นเขามีอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว ครั้งหนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ วงพยงมุกดาเดินสายใต้ไปทำการแสดงในงานประเพณีชักพระที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี สุพจน์ได้มีโอกาสออกไปร้องเพลงหน้าเวที และเขาก็ได้นำเพลงยิ้มแป้น ซึ่งแต่งไว้ตั้งแต่อยู่กับวงเทียนชัยมาร้อง ปรมาจารย์เพลงอย่างครูพยงมุกดาได้ฟังก็รู้สึกชื่นชอบ ทั้งเนื้อหาสาระและจังหวะเพลงเข้าท่าดีเมื่อกลับถึงกรุงเทพครูพยงจึงให้นำเพลงนี้ไปบันทึกเสียงทันที เพียงเพลงยิ้มแป้นเพลงเดียวก็ทำให้ชื่อของพจน์พนาวันแจ้งเกิดในวงการทันที เพลงนี้โด่งดังมากในยุคนั้น ไม่ว่าเด็กและผู้ใหญ่ต่างก็ร้องเพลงยิ้มแป้นได้ เรียกว่าเพลงเดียวทะลุวงการเลยนะครับหลังจากนั้นเขาก็มีโอกาสบันทึกเพลงยิ้มหน่อยต่อเนื่องมาอีกเพลง พอเป็นที่รู้จักแต่ไม่ถึงกับดัง และก็ยังมีเพลงชุดยิ้มติดตามออกมาอีกหลายเพลง รวมทั้งเพลงในจังหวะรำวง และเพลงทั่วไปอีกหลายเพลง รวมแล้วเขาได้บันทึกเสียงไว้หลายสิบเพลงเหมือนกัน แต่ไม่มีเพลงใดได้รับความนิยมเท่าเพลงยิ้มแป้น ออกจากวงพยงมุกดาก็มาตั้งวงร่วมกับชินกรไกรลาศนำวงดนตรีเดินสายร้องเพลงกล่อมแฟนๆอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปี ก็อำลาชีวิตการร้องเพลงซึ่งขณะนั้นเขามีอายุ สามสิบห้า ปีแล้ว จึงเปลี่ยนอาชีพตัวเองไปทำงานเป็นพนักงานจัดสินค้าให้กับการท่าเรือแห่งประเทศไทย รางวัลเกียรติยศ หนึ่ง วันพุธที่ หก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยเก้า ได้รับพระราชทานเหรียญสังคีตมงคล จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า สอง วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับรางวัลเพลงดีเด่น จากงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทย ครั้งที่ สอง จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในเพลงยิ้มแป้น หลังจากนั้นก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับวงการเพลงอีกเลย ในช่วงที่ทำงานอยู่ที่การท่าเรือ เขาเริ่มป่วยด้วยโรคถุงลมโป่งพอง เนื่องจากสูบบุหรี่จัดจนต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยครั้ง จนกระทั่งเมื่อคืนวันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลาตีสี่ เขาก็เสียชีวิตลงที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรด้วยโรคถุงลมโป่งพอง ขณะอายุเพียง ห้าสิบหก ปีเศษ ญาติตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดสุคันธาราม เขตดุสิต กรุงเทพ และชาปนกิจเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พจน์พนาวันมีภรรยาชื่อสำเริงโกมลเศรษฐ์มีบุตรด้วยกัน สาม คน คนเล็กเสียชีวิต ปัจจุบันเหลือ สอง คน ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่ง ดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ
ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลในคลิปนี้ให้เรานำมาเผยแพร่เล่าขานตำนานเพลงขอบคุณมากครับ